เอา ตั้งใจดูมัน เราก็สวด สาธยายมนต์ เป็นคำสอน <coughs> ของพระพุทธเจ้า ที่ท่านมาโปรด สดินสามพี่น้องอ่ะ มีบริวารท่าน พันหนึ่ง กับอีก พี่น้องสามพี่น้อง ท่านก็ว่า นะ ตาเห็น มันไปสัมผัส ที่ใจ เห็นในสิ่งที่ไม่ดี ที่ไม่ดีชอบใจ ไม่ชอบใจ มันก็เลยเป็น ไฟ โทสักขินาโมหกินา เกิดขึ้น เรียกว่าไฟ อัคคีคือไฟ มา หู ที่มันได้ยิน ที่มันชอบใจ หรือไม่ชอบใจ มันก็ไปสัมผัสข้างใน <coughs> มันก็ เกิด ไฟขึ้นมาล่ะ เกิดไฟขึ้นมาอีกโทสะกินาโมหกินา นะ โทสะ โมหะ โมหะนี่มันแปลได้หลายอย่าง คือความหลง ความหลงในรูป ความหลงในเสียง ความหลงในกลิ่น เนี่ยกลิ่น คือจมูก มันได้รับ กลิ่นที่ชอบไม่ชอบ มันก็ไปสัมผัส สัมผัสสัจจะเวทนา ถ้ามันไม่ชอบมันก็เกิดอัคคีไฟขึ้นมา ไฟโทสะโมหะ อ่ามันก็เกิดขึ้นมาอีก อ่าลิ้น ลิ้นสัมผัส จัจจะเวทนา ที่ชอบใจไม่เสียใจชอบใจไม่ชอบใจ มันก็เกิดอัคคีไฟขึ้นมา โทสักขินาโมหขินา ไฟมันเผา อ่าแล้วก็ กายสัมผัส กาย กายก็ มาหนาว มาร้อน การสัมผัส ความพอใจความ ดีใจเสียใจ การสัมผัส ก็เกิด เวทนา เกิดเวทนาขึ้นมา ในกายของเรานี่แหละ มันก็เลยเป็นโทสะโมหะ เกิดขึ้นมาไฟมันเผา มันเผาไฟอะไรล่ะไฟกิเลส ไฟ กิเลสทั้งสามกองเนี่ย โลภโกรธหลง เนี่ย ไฟ ทั้งนั้น มันเป็นไฟทั้งนั้น เผาเราอยู่เนี่ย ถึงว่ามันไม่ร้อน ถึงว่ามันไม่ร้อน แต่มันก็มีอยู่ภายใน เราอยาก รู้ เมื่อคนมา ทักหรือมีคนมาพูด ไอ้ที่เราไม่พอใจ เมื่อมันเข้าไปที่หู มันก็เกิด โทสะขึ้นมาแหละ <coughs> มันก็เผา ใจเราก่อนน่ะ เนี่ย เราจะว่า มันไม่มีไม่ได้ มันคุกรุ่นอยู่ข้างในเนี่ย <coughs> มันไม่โผล่ขึ้นมา มันไม่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็น ง่ายๆ เพราะมันอักอยู่ข้างในมีอยู่ข้างใน เชื้อมันมี เชื้อมันมีมันก็อยู่ข้างในนี่แหละ แต่ทีนี้เราถ้าเรามีสติ มีสติมีธรรมของพระพุทธเจ้า มันจะรู้ก่อน เมื่อว่าคนนั้นมาพูด เราก็ มีความรู้สึกเกิดขึ้น เรามีสติ เรียกว่ามีธรรม นี่เรา มองเห็นแล้ว ว่าตรงนี้มันเป็นไฟ เราก็อย่าไปใส่ไฟ เราก็เอาน้ำรด เมื่อคนอื่นเขาพูดเขาด่าเขาว่า เราก็เอาน้ำรด น้ำคือพระธรรมของพระพุทธเจ้า รดที่ใจเราก่อน รดที่ จิตของเรา ไม่ให้มันเกิดไฟ ลุกไปไหม้เขา เป็นบาปกรรม นั่นแหละ <coughs> ถ้าคนไม่มีไฟ ถ้าคนไม่มีธรรม มันก็ไหม้ทั้งสองคน ไอ้คนที่ว่าเขาก็เป็นไฟอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นไฟอีก ก็เลยไฟมันก็ไหม้ทั้งสองคน แล้วเป็นบาปทั้งสองคน นี่แหละ เรามาศึกษาธรรม มันจะ ระงับ ระงับของ มีสติ มีความรู้ มันก็ระงับได้ ระงับจากจิตของเรา เราไม่โกรธตอบเราไม่อาฆาตตอบเราไม่พูดตอบ เราไม่ทำให้ กดตอบที่ว่าก็ว่าก็ว่าไป แต่ยังไงก็ ว่าไปคน มนุษย์เราเนี่ยอยู่ในโลกอันเนี้ย จะไม่มีคนติเตียนติฉินนินทาเป็นไปได้ลำบาก นะ แต่ลำบากยากยิ่งเลย ดีเขาก็ว่าชั่วเขาก็ว่าเขาก็ว่าอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ มัน เราต้อง รู้จัก รู้จักอย่าง มีสติสัมปชัญญะควบคุมอารมณ์ให้ได้ เราอย่าไป ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเศร้าหมอง เมื่อจิตใจเศร้าหมองนะ มันเกิดบาปขึ้นมา นั่นแหละ จิตใจเศร้าหมองตัวเองเป็นบาป บาปเพราะอะไรบาปเพราะ จิตมันคิดประทุษร้าย จิตมันคิดอาฆาต มันเป็นบาปขึ้นมาแล้ว ถึงว่าเราไม่พูดเราไม่จาเพราะเหตุไฉนเรา อยู่เฉยๆเขาจึงมาถูกมาด่าว่าเราเขาจึงมาพูดใส่เรา อันนั้นมันก็เป็นกรรมของเรา มาแต่อดีตชาติเราต้องยอมรับกรรม กรรมนั้นเป็นผล เราอย่าไปว่ากรรมมันไม่ได้ให้ผล มันมาให้ผลเราก็ต้องยอมรับ สิ่งเหล่านี้แหละ เราจะทำให้ใจของเรา มีความสุข เราไม่มีอะไร เราจะมี ความสุขได้ แต่เรามี สิ่งต่างๆเกิดขึ้นจะหาความสุขไม่ได้ เราตั้งอกตั้งใจ รักษา สัจจะ ของเรา เราจะ ไม่ อาฆาตคนใดคนหนึ่ง เราจะไม่ ตอบในสิ่งที่เขาผิด เราจะไม่ ทำที่เขาผิด ไม่ทำตามที่เขาทำผิด อย่างนี้แหละ เราจะ คิดแต่สิ่งที่ดีแล้วเราก็ทำแต่สิ่งที่ดี อย่างเงี้ย ก็แปลว่าเรา มาเอา ทรัพย์สมบัติ ของพระพุทธเจ้า ที่ท่านบอกไว้ ถ้ากันรักษาศีลห้านะ ถ้ากันรักษา ศีลธรรมนะ ที่จะไปเกิดในทางที่ดี เราจะไปสวรรค์ เราก็ต้องมีศีลห้า เราจะไป นิพพานเราก็ต้องมีศีลห้า เริ่มต้นมัน เราจะ บำเพ็ญยังไงก็แล้วแต่เราต้องมีศีลห้า จึงจะก้าวก่ายขึ้นไปในศีล สองร้อยศีลสิบขึ้นไป อย่างนี้ เราต้องระลึกถึง หมู่นี้เสียก่อน เราอย่าไป โดดข้ามไปเลยมันไปไม่ได้ จิตของเราเนี่ยมันไม่มั่นคง เราต้อง ฝึก ของเราให้แน่น มัน แน่นหนา ถาวร แม้คนจะพูด แม้คนจะว่า แม้คนจะด่า อยู่ในโลกอันนี้เราจะ ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ตรงที่ไม่มีคนแต่เราเป็นอะไรล่ะ เราถามก่อนว่าเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่ หรือเราเป็นอะไรล่ะเราเป็นคน เราก็ต้องอยู่ด้วยกันกับคนนั่นแหละ เราจะไปคิดเลย ว่าเราจะ หนีจากคนได้ เราก็ต้องไปหาคนอยู่นั่นแหละ ไปตรงที่ไม่มีคน เราจะไปหาอยู่หากินที่ไหนเราจะไปกินอะไร เราก็ต้องไป ซื้อข้าวซื้อของซื้อ เครื่องใช้ไม้สอยของเราอยู่นั่นแหละ คือ ของอยู่ของกินของเราอยู่นั่นแหละแน่ เราก็ต้องไปหาคนน่ะ อย่าไปพูด อย่างนั้นเลยเราต้องคิดให้ดี เราต้องแก้ที่ใจของเรา แก้ที่ใจของเราให้มันเย็นลง อย่าให้มันเดือดร้อน ให้มันเดือดร้อน ทิฏฐิมานะของเราเนี่ย มันมัน มันอยู่สูงก็ลดมันลงไป ทิฏฐิเนี่ยความเห็นนั่นแหละ ความเห็นของเรา ทำให้ถูก ทำให้ดี ดูเข้าไป แล้วก็ภาวนามันจะผ่าน ดูให้เห็น เห็น อยู่นั่น มองเห็นอยู่นั่น เห็นสัจธรรม พอเราทำ เห็นสัจธรรมคือความจริง เกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละคือความจริง เราตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปในที่สุด ไม่มีอีรังยั่งยืนไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะอยู่ แล้วในตรงนี้ได้ เราก็อยู่ชั่วครั้งชั่วคราวตามกาลตามเวลาเท่านั้นแหละ เราอย่าไปหวังเลย ว่าเราจะ หนี พวกนี้พ้น เราต้องหนีด้วยใจของเรา เราก็ฝึกด้วยใจของเรา เราก็ฝึกคำ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้ทำอะไรล่ะพระพุทธเจ้าสอนให้ทำ ในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย กายของเรานี่แหละ ดู <coughs> หลักฐานดูขึ้นดูลง ดู ความไม่เที่ยงของร่างกายเนี่ย ดูอยู่นั่นแหละ ถึงว่าเราจะ ทำปะ จะงานการก็ดี เดินเดินดีเดินนั่งนอนก็ดี เราก็ ระลึกอยู่นั่น เราบริกรรมอยู่นั่น ดูอยู่นั่นแหละ จนกว่าว่ามันจะหลับหลับตื่นขึ้นมาก็มาดูใหม่อีก ดู ทั้งวันดูทั้งคืนอยู่เนี่ย มันก็ต้องเห็น ถ้าเรา ไม่ทำอย่างนั้นมันไม่เห็น มันจะเห็นแต่กิเลส เห็นแต่ความไม่เที่ยงของเหตุกิเลสของเรา หลักกิเลสของเราเนี่ยมัน มีความสุขมีความสุขแต่มีความทุกข์ ทำไมมันจึงทุกข์ ทุกข์เพราะเหตุอะไร ใครพาทุกข์ นั่นเราต้อง ถามกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ เอา คิด คิดปัญญา เราต้องใช้ปัญญา เราไปใช้อย่างอื่น มันไม่ได้ เพราะกิเลสมันเอาไป ขโมยไปหมด เราไปใช้อย่างอื่น เราต้องใช้ การพิจารณา ร่างกายของเรานี่แหละ แล้วเราตั้งสติ รู้เท่า อาการของมัน มันจะคิดมันจะปรุงมันจะ ทำอะไร เราก็รู้อาการของมัน เราก็ เอาปัจจุบันอยู่นั่นแหละ นี่จิตของเราก็จะได้ มีความสุขปลอดโปร่ง โล่งจนไม่มีอะไรอยู่ใน จิตของเรา มีแต่ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือธรรมที่เราทำอยู่นั่นแหละ เรียกว่าธรรม เราเกิดมาแล้ว เรามาพบ ศาสนาแล้ว เราจะปล่อยให้มันไปได้ยังไงล่ะ ถึงว่า เรามาทำแล้วเราจะปล่อยให้ ศาสนาเนี่ย เปล่าว่างไปโดยว่าเราไม่ ทำอะไรสักอย่างหรือ เราก็ เกิดมา แล้วมันก็ จะตายไปอีกก็ว่างไปอีกแล้วเราจะไป เอา คำสอนพระพุทธเจ้าที่ไหนล่ะ ใกล้จะ หมดคำสอนแล้วพออีกสักหน่อยเนี่ยคนจะเข้ามาปฏิบัติเนี่ย มันยาก อ่าอย่างนี้แหละ เห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะหมดไป นะ มันหมดไปหมดผู้ที่เข้ามา ปฏิบัติมาบวชมา ดูแลศาสนา นี่แหละมารักษา ศีลห้ามารักษาศีลสิบ มารักษาศีลแปดมารักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย เรียกว่ามาดูมา ดูมาเพื่อปฏิบัติเนี่ย จะมีน้อยลงไปน้อยลงไป อืม อีกสักหน่อยก็ หายาก <coughs> หายากหาลำบากที่คนจะ เข้ามามีแต่ โลก ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเอาไปกินหมด เกิดมาก็เอาไปกิน อ่าเกิดมาก็เอาไปกิน มันก็ไปตามโลก ที่เขาวิวัฒนาการ ของเขา แต่ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ทันสมัยทุกเมื่อ ทุกการทุกเวลา อะไรยังครบหมด ไม่ได้หายสูญไปไหน ศีลห้าศีลแปด ศีลสองร้อยศีลยี่สิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย ยังอยู่ครบ ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านว่าวางไว้ในคัมภีร์ต่างๆ ก็มี จะหมด เนี่ย เราก็ อ่าน ประวัติ อ่านการ เสวยชาติต่างๆ ของพระพุทธเจ้า นั่นแหละ มันจะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลิน ทำให้เราเนี่ย มีความสุข เรา ทำให้เราเนี่ยขยัน พระพุทธเจ้ายัง เป็นคนขยัน ที่ท่านสร้างบารมี สร้างอย่างเข้มงวด อย่าง ปลุกจิตไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดา ปลุกจิตคือตาย ก็ตาย นี่เรา ยังไม่ได้ทำอะไรถึงขนาด นั้นเลย พระพุทธเจ้าสร้างบารมี ในชาติ หนึ่งหนึ่งนั่นน่ะ ทนทุกข์ทรมานเยอะเกิน ใน สมัยหนึ่งที่ มีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ ท่านก็เกิดเป็น ฤาษีดาบส บำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าเขาบรรพตน ท่านก็ มีมีเสือ ตัว หนึ่งก็มาคลอด มาออกลูกหน้าถ้ำ ทีนี้เสือมันหิวข้าวมาหิวอาหาร มาหลายวัน อืม ทีนี้ท่านก็ไป ดูฤาษีก็ไปดู ทีนี้ก็ โอ้ถ้าเราไม่ช่วย ถ้าเราไม่ช่วย ไอ้แม่ ของเสือตัวนี้ มันจะกินลูกเพราะมันหิว นั่นแหละ ทีนี้ท่านจะทำไงได้ ท่านก็ คิดไปถ้าจะไปหาสัตว์ที่มันตาย ก็คงหาลำบาก ท่านก็ได้เสียสละชีวิต โดด จากหน้าถ้ำลงมา สู่หน้า เสือที่อยู่ หน้าถ้ำนั้นน่ะ ดูที่ ท่านเสียสละชีวิต เพื่อ เสือ จะไม่กินลูก พอได้กินอาหาร ของ ฤาษีแล้ว เนี่ยท่านเป็นคน ทาน ถึงขนาดนั้นแหละ จึงว่าทานะบารมี เรียกว่าสัจจะบารมี สัจจะบารมี สัจจะท่าน เป็นผู้เด็ดเดี่ยวเอา จริงเอากับชีวิตของเรา เราต้อง เอาจริงกับชีวิต ชีวิตของเราเนี่ยผ่านมา ถึงขนาดสี่สิบห้าสิบเนี่ย มัน ก็ใกล้ จะหมดแล้ว เราก็ไม่เสีย ชีวิต เพื่อปกปักรักษา จิตใจของเรา ให้มันอยู่ ให้มันได้ ในชาตินี้ ไปไปสวรรค์ ไปนิพพานตามพระพุทธเจ้านั่นแหละ จึงจะถูก เราเกิดมาเนี่ยมันได้ แสนยาก ที่จะเป็นมนุษย์ มันจะไปเป็นสัตว์ โดยที่หมา ออกลูกมาไม่รู้กี่ตัวกี่ตัว แมวออกลูกมากับ หลายตัว ไก่มันนั่น มันไข่ออกมาเยอะแยะไป เนี่ยมันก็ ชีวิตของเราอาจจะไปอย่างนั้นได้ ถ้ามัน เอาไป พินิจพิจารณาแก้ไข จิตของเราเนี่ยให้มัน มั่นคงตลอด ในชาตินี้ ให้มัน พ้น ทุกข์พ้นยาก ออกไป กลับลงมาเกิด ก็ไม่ ในชีวิต ของเราก็มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ เพราะว่า เราไม่ได้ทำ ในสิ่งที่ทุกข์ เราได้ทำในสิ่งที่ดี ในชาตินี้ เราก็ เพ่ง ดู อาการ จิตใจเท่านั้น ดูลมหายใจเข้าออก ดูอยู่นั่นน่ะ ดูความรู้มัน เกิดขึ้น มันจะวิ่งไปทางโน้นวิ่งมาทางนี้ จับมันให้อยู่ จับไม่อยู่แล้วก็ พาไปตกนรกแค่นั้นแหละ นี่แหละ ทุกคน ได้ฟังคำสอน เรื่องบรรยายมา ก็สมควร เอาละก็เอวัง